ท่านด้วยวันนี้เราไปอยู่กับหุ่นยนต์นะครับวันนี้เราจะมาอ่ะ มาให้ทุกคนมาเล่นเกมด่านนี้นะครับว่าใครจะชนะนะครับมาดูกัน ได้ตอนนี้เราได้ด่านมาแล้วนะครับโอ้โหด่านน่าเล่นมากเลยโอ้โหยี่ เริ่มจากไอ้หนวดสีดำๆและเป็นโจรหัวสีส้มและใส่แมสสีดำไม่ใช่ละ ก็กระโดดไป เขาได้เล่นเกมนี้ได้ หนุ่มแดงนี้ก็ได้ต่อยเขา แล้วก็ตัวสาหะ เป็นปีศาจนี้ เขากำลังลงไปแต่ว่าเขาไม่กล้าลง รัสเซียตัวหนึ่งที่จะเตะเขาลงไปกับพร้อมกับเขา แล้วเขาก็ได้ตกแต่เขาก็ต่อย เออตกแล้ว ตัวปีศาจก็ได้ตกลงไปแล้วก็ตาย แต่เขาก็ยังลุกขึ้นมาได้แล้วเขาก็ตกไปอีกทีก็ขาหัก ต่อไปที่เราต้องการเลยนะครับข้อที่สองเลยนะอายี่ฮิ โอเคเราจะมา ทดสอบกันนะเออ ทีวีนี่มันจะแข็งได้ไหมด่านต่อไปเลยคือด่านที่สองนะครับมันเป็นด่านที่ดีมากๆเลยสำหรับเรา และตอนนี้เป็นด่านสีดำๆเรามันดูน่ากลัวใช่ไหมล่ะ ใช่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 ไอหุ่นยนต์นักกล้าม โอ้ย ไปเลยอ้อยมันหนักเกินไป คนคนหนึ่งเขาได้ต่อยลงไปเลยแล้วเขาแล้วเขาก็ตกไปด้วยกับหุ่นยนต์นักกล้าม แล้วเขาหลายคนก็ตกไปอีกนะครับเดี๋ยวโอ้โหเตะ หุ่นยนต์นักกล้ามก็อยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็กระโดดขึ้นไปวนๆแล้วเขาก็ตกกระโดดขึ้นไปอีกโอ้
ความตั้งใจที่อยากจะต่อเติมบ้านให้กับพ่อแม่เพื่อหวังเพื่อให้พวกเขาได้อยู่อย่างสุขสบาย
แล้วก็กระโดดขึ้นไปอีกอ่า ได้เจอแสงสว่างแล้วเขาก็ได้ตกลงไปอีก
เอจะได้ไม่ต้องกังวลใจในยามที่ฝนตก ความฝันของเอจะเป็นจริงหรือไม่ช่วงหน้า
แล้วเขายังไม่ตาย
เรามาเป็นกำลังใจให้กับเขากันต่อครับ
แล้วเขาก็เลยตกไปอีก เขาก็มาตรงนี้อีก แล้วเขาก็ตกลงไป แต่เขาก็ยังไม่ตาย เพราะเขาเป็นหุ่นยนต์ที่ซื่อสัตย์และเป็นกำลังใจ มากๆเลย เดียวกันนั้นปีศาจหัวโต่งได้มาฆ่าเขา แต่ปที่เราต้องการเลยนะครับมันไม่มีแล้วอะแต่ว่ามันมีห้องลับอันหนึ่งที่ผมจะให้ทุกคนดูนะครับห้องลับนี้เลยที่น่าสนใจมากๆเลยอ่า นี่เดี๋ยวมาเจอห้องแล้วครับห้องนี้เลยนะครับที่เราต้องการมันเป็นห้องแลบอันหนึ่งนะครับที่มันแข็งมากๆเลยต่อยโอ้โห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 โอ้กับล้มเลยเมื่อกี้นี้โอ้มันคือกล่องวงจรปิดนั่นเองที่มันทำให้เราล้มนั่นเองโอ้แล้วเลือดอะไรตรงนี้เนี่ย โอเคเดี๋ยวฉันทำความสะอาดเองแต่ว่าตอนนี้เราเราฉันขอซ่อมก่อน ไม่นะคนดูขัดข้องโอ้ my god มันมันสามารถทำให้ผมไหม้ได้โอ้ my god โอ้ได้ดาบาย fucking hell.